ตราด FC ประกาศเปิดตัวแนวรับดีกรีแชมป์อาเซียนเสริมแกร่งทีม สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ตราด FC ทีมไทยลีก1ประกาศเปิดตัวสุทธินันท์พุกหอม ร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว สุทธินันท์พุกหอม อดีตประการหลังจอมเก๋าทีมชาติไทยวัย 32 ปี ดีกรีแชมป์อาเซียน AFF Suzuki ครับปี 2014 ได้ยกเลิกสัญญากับทางสุโขทัย FC ก่อนที่ล่าสุดจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ยืนคุมแนวรับให้กับตราด FC ลุยศึกไทยลีกฤดูกาล 2020 สำหรับสุทธินันท์พุกหอม ผ่านประสบการณ์ค้าแข่งกับหลายทีมมากมาย อาทิเช่น นครปฐมยูไนเต็ด ชลบุรี FC PTT ระยอง สุโขทัย FC พร้อมกับในนามทีมชาติไทยคว้าแชมป์นักเรียนเอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ทีมชาติไทย U20 ชิงแชมป์เอเชีย ทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิก ทีมชาติไทยชุดเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 24 ทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 คนนี้ต้องจับตา ยิงทั้ง BG บุรีรัมย์ หนองบัวพิชยะ FC ทีมดังจากไทยลีก 2 ได้ลงสนามอุ่นแข้งนัดสำคัญกับทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก ด้วยการเอาชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ดไป 1-0 เอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-1 กับพ่ายแบบหวุดหวิดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดใหญ่ 2-3 โดยหนึ่งคนที่ฟอร์มร้อนแรงและต้องจับตาเป็นอย่างมาก นั่นก็คือติอาโกชูลาป้าดาวยิงคนใหม่ของทีม ที่ทะลวงตะข่ายประตูทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก ทั้ง บีจีปทุมยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชูลาป้ายิงประตูชัยพาทีมเอาชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ดที่ส่งอันเดรสตูเยสและสารัชยูเยนสตาร์ใหม่ของทีมลงสนาม 1-0 ชูลาป้ายิงประตูเปิดกล่องให้กับทีมในเกมเยือนบุรีรัมย์หนองบัวพิชยะ FC ที่นำทัพโดยณช่วยสมชายช่วยบุญชุ่มมีเป้าหมายเดียวในฤดูกาลนี้ คือการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ให้ได้เท่านั้น ดูแล้วคงจะไม่ใช่เรื่องยากหากติอาโกชูลาป้ารักษาฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างนี้ไว้ได้ และยิงประตูให้กับทีมเป็นกอบเป็นกำ มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ AFC ประกาศเลื่อนฟุตบอล 9 รายการ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFF มีมติเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนทุกรายการ ที่มีกำหนดแข่งขันในปี 2020 ออกไปแข่งขันในปี 2021 หลังจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ยังไม่คลี่คลาย ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ AFF ได้มีมติเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ออกไปแล้วไปแข่งขันในปีหน้าปี 2021 เนื่องจากชาติสมาชิกในอาเซียนมองเห็นตรงกันว่าสถานการณ์โควิด-19 ในแต่ละประเทศยังไม่ดีขึ้น การแข่งขันฟุตบอลทั้ง 9 รายการที่ถูกเลื่อนออกไปจัดการแข่งขันในปีหน้าประกอบด้วย ฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน ฟิลิปปินส์ ฟุตบอล U16 ชิงแชมป์อาเซียน ฟุตบอล U19 ชิงแชมป์อาเซียน ฟุตบอลหญิง U15 ชิงแชมป์อาเซียน ฟุตบอลหญิง U18 ชิงแชมป์อาเซียน ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์อาเซียน ส่วนกำหนดการแข่งขันใหม่ทาง AFF จะมีการประชุมประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง